โอ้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  yeah โอ้ fucking this yeah เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้การได้การ ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมสาวแอลของผมนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดมากคือจบคลิปครับ หัวเราะอะไรตากล้อง ก็มีคนเคาะอะไรก็ไม่รู้ทางนั้นนะ ไป โอ้รถติด
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้
เอามากับรถแรงน้ำมือนี่
รุนแรงเดี๋ยว มันหนักเอกอะ แยดแค่ อันนี้ก็ไปกันเลย มึงเดินไป เออเดินถอยหลังไปเลย อ๋อ เจ็บเจ็บ วันนี้เราก็จะมาดูคลองน้ำที่ เราเคยไปเล่น กันแต่ว่าที่นั้นผมได้ลงนะครับ เย่ ก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ เย่ สุดยอดมากเลยเย่ <laughs> เดินแบบถอยหลังแบบโคตรโก้โอริโอ5 บาทนะ คือแบบว่า คลิปที่ผมลงไปก็ ผมน่ะตัดแล้วแต่ว่ามันมีปัญหานะ ผมก็ต้อง <laughs> ได้ ลงไปเลยนะ คลิป
คลิปสด
ตัวที่ไม่ได้ตัดต่อนะผมได้ลงไปเลยนะ มึงเอาไปไหน <laughs> ไปลงไปลงไปนี่ เนี่ยมึงซูมขึ้นมาหากูมึงลงไปแล้วซูมขึ้นมาหากู เออสุดยอด ไม่ต้องซูมอันนั้น เออลงไปวันนี้
เออขอจะลงไปที่ไหนเนี่ย
เออเอามึงเอียงกล้องอย่างมึงเห็นกล้องให้ตรงนี้เออสุดยอดคิดเจียวเออลงไปมึงไปถ่ายคุยอะไรของกูอะ ถ่ายไรถ่ายไร ถ่ายไร คนมีสเต็กการลงเนาะนี่มันต้องลงเอาส่วนลงนะพี่น้องเฮ้ย มันต้องเอาส่วนลงทางไปนะ สุดยอด ไปกันต่อ
คนโกอีหลีเขาต้องหันหลังลงตัว
ฮะ ของ ไปทางโน้นไปทางโน้น เดี๋ยวมันจะ เห็น เออมึงไปทางโน้นสิ อะไรของมึงมึงเลี้ยวไปนู่นสิมึงเลี้ยวอะไรทำเอ้ยไปเบิ้งอันนี้บ่เขาขุดบ่เขาขุดครับ สุดยอดจริงเจ้า สุดยอด นี่ซีเมนต์นี้
ที่ดินไผครับนี่
ฮะ
ที่ดินไผนี่
ที่คอยนี่ละ
บ่ผิดกฎหมายบ่ มาที่ดินผู้อื่นแบบนี้
ฮะ
มาที่ดินผู้อื่นบ่ผิดกฎหมายบ่
โอ้ยที่ดินข่อยได้ ซื้อมา100 กว่าล้าน สุดยอดบ่
คนแบบนี้เจอมันเยอะอยู่นะ
มึงถ่ายเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เอ๊ะ
จักหน่อยก็บ่เห็นกูครับ บ่เบิ่ง
เห็นอยู่ หัวทั้งท้องเจ้าน่ะ
บ่เห็น ฮะ
หัวทั้งท้องเจ้าน่ะ
มาทุกคน อันไปครับ
โอ้ทะเลครับ
ไป ทะเลก็มีชีวิต
ทะเลตม
ทะเลก็มีหัวใจ
ยอดวิวเวียงก็ตกแล้ว
เออสุดยอด ขายไม่ออกด้วยนะเอ้ย เชี่ยสิ ไป <coughs> ขี้ตมแม่งโคตรหลายเลยแต่ก็เป็นตะเลนอยู่ นี่ มันมีป่านำเด้ ไปเบิ่งทางหุ่นไป ไป อยู่เอ้ย มึงเอาไปน้ำมีหยังของเขาปักไว้เอ้า ไม่บอกอันนี้ <laughs> ไปเสียไป มึงไปเสียไปเว้ย เอาเรื่องของเขาชิมเอ้า
ปักอยู่
ปักเขียอะไรไม่ไปปักอยู่ข้างล่างเนาะ โอ้บักเก็ตเอ้ยสุดทุนมา
เออ
สุดทุนมาชิบหายเลยมึงเนี่ย เออ เออมึงถ่ายอะไรของมึงเนี่ยเออมึงถ่ายอะไรเนี่ย
เจ้าไปแก้ข่าวให้ข่อยเลยเด้อ
แก้ข่าวอะไร กูมีแอปตัดต่อยังวะ ก็ตัดต่อบ่มียังวะ เออ ไป สุดยอด
ไปไหนนี่
มึงไปซ้าย
ย่างมาหลายโลดิ
แต่ว่ามึงอ่ะมันมีปลาซิวก่อนเงี้ยเงี้ย
ลองดึกขี้หินลงไปเบิ่งติเผื่อมันกิน
อ๋อไม่ใช่ควายมันไม่ใช่อย่างงี้ ไปต่อ เทิร์นถอยแรกต่อไป แล้วกล่องของ ขึ้นไปยังเครื่องนั้น ฮะ บอ
เออ
เออเอาตายตายแต่กล่องกู มึงถ่ายแบบถือดีๆดิ
แม่งเอ้ยทางแต่ละมื้อก็ทุรกันดารแม่งเมื่อวานก็ป่าน้ำมื้อนี้ก็ อิหยังเนี่ยหุบเหวมรณะ
หิวมรณะด้วย สุดยอดเจ๋งแจ๋ว
มื้อนี้สิเป็นหยัง
ฮะ
ทางนรกบ่ไฟบนดิน
บัว เมื่อดีไปภูเขาไฟอินเดียเนาะ นั่งเครื่องบินไป นั่งเครื่องบินส่วนตัวไป ซื้อมา
เออ เออ เออ
<laughs>
เออ เจ็บตีน
เอาขึ้นมาแม่ตากล้องกู
เออตีนติด
ตากล้อง เออตากล้องเออขาติด
ตีนติด
เออ ตากล้องขาติด
โอ้ยใจเย็น
เออ ว่าดีดิเออ เออ เออ โอ้ยก็ออก
เออ เออ แม่งเอ้ย
เออ
มันแห้งโพด มาถ้าจะย่างหม่องที่มันปลอดภัยกว่านี้
เออ ตากล้องกูรูปดิน อย่าลืมเด้อเกียรติสิเติม อย่าไม่ฮอด ให้มันฮอด 10 นาทีก็พอ เพราะว่ามันบ่มีคนตัดต่อ เดี๋ยวเขาสิเบื่อ โอเค ซิกแลต ไปทางนี้ ไปทางนี้ นี่ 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 ไป ไป
ไปหยัง
เอา มันจะได้โก้ไง น้องชาย
อันเขาฮ้องเมื่อกี้นี่บ่แม่นเขามาเอิงกันบ่
ฮะ อิหยัง ยังคิดแต่เรื่องนี้ใช่ป่ะ บักห่า เศร้า
เอ้า เบิ่งดูเขาฮ้องแบบ
เขาบอกว่าน้ำมันฮ้อน ไอ้สัตว์ น้ำปลาหามมันฮ้อน น้ำในน้ำ เฮ้ย มันก็เป็นดินทราย ค่อยขับแมคโครใช่ป่ะ เป็นแต่ขุดม่วนเนาะ เอ้า มึงหันไปไสน่ะ โอ้ย
หันใส่เขียวเจ้า
ตะกวนตีนเลย
เดี๋ยวก็ได้กลิ้งลงคลอง
มึงหัน แต่ว่ากูจับโทรศัพท์ทันนะ ไอ้สัส ก็ไม่มีอะไรพูดมาก ก็ไม่บอกรักผัว <laughs> ถ่ายอะไรของมึง
เดี๋ยว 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 คลิปนี้มันคลิปเหี้ยหยังเนี่ย
คลิปโกโอริโอ 5 บาท
คลิปตากล้องขาหักบ่
เออ
ทางหนึ่งหามาแต่ละคลิปทุรกันดารมาก อยากรู้ทีมงานจัดหาเป็นไผวะ
กูอีแหละ บ่ได้จัดดอก เป็นสดเลย เอ้า มึงจะเผาได้ มึงเบิ่ง มึงหันไปหุ่นอยู่เด้ โอ้
โอ้ย เจ้าสิเบิ่งไว้นี่ คันมันหันใส่เจ้า มันสิเป็นหยัง
กูบ่ได้อยู่กลาง มันต้องอยู่แบบกลาง กลาง กลางเฟรมเลยนะ โอ้ย สั่นไปขนาดนั้น มันขึ้นครึ่งโตก็ได้ เอาส่ำนี้
ก็ครึ่งโตล่ะ เจ้าก็ย่างมาไกล ข่อยก็เลยถอยมา
โอ้ย บ่เป็นหยัง เฮ้ย ผมสิลงไป ตายนี่ผมสิลงไป
ผมจะบ่ลงไปนำ ผมเจ็บตีน
อุ้ย จิตวิญญาณให้
เฮ้ย เฮ้ย พี่บ่าว
ไปบ่
จมขี้ตมเด้อ
บ่มีแหละ เฮ้ย ว่ากูขึ้นแล้วบ่ได้ เอา
ขึ้นได้ มันมีทางขึ้นอยู่นั่นอยู่
ใช่ เออ กูว่ากูไปลงทางพุ้น ลงทางพุ้นดีกว่า เฮ้ย
แต่แรกก็จบ
แต่ว่ามันไปบ่ได้เด้ มันเป็นขี้ตม
อื้อหือ มีฮอดปลาน้ำ โอ้ย คนติดตามบ่ฮอด 150 ง่ายเนาะ ตากล้องก็บ่ได้บัตรง่ายว่า บัตรทูอะไร
เออ บ่ได้แจกให้ได้ แจก
เฮ้ย คนดูล่ะนี่ คนดู
คนดูนะ บ่ได้ บ่ได้
คนดูก็ไปเบิ่งคือกัน
โอ้ย ก็เบิ่งคลิปเจ้าของถ่ายดีกว่า อย่า บ่ไปแล้ว อย่าลืมเด้อ 10 นาที บอกกูนะ
9 นาที
บ่ เออ บ่มีหยังวะมื้อนี้ คิดมาบ่หรอก บักรักผัว สายป่านไม่รู้อยู่ไหน
มื้ออื่น
สายป่าน
แสดงว่ามื้ออื่นต้องย่างเทิงแก๊สแม่นบ่นี่
ฮะ
ย่างเทิงเตาแก๊สแม่นบ่นี่ มื้ออื่น
เออย่างอ้อมเตาแก๊ส
มื้อแรกอิหยังย่างเทิงน้ำขี้ตม
บ่แม่น
มื้อที่สองย่างเทิงป่าหนาม มื้อที่สามย่างเทิง หินแบบเฮ็ดตากล้องขาหัก มื้อที่สี่ต้องย่างเทิงไฟเผา
โอ้ยมึงเบิ่งกล้องด้วยสัส จักนาทีละ
เบิ่งอยู่ 9 นาทีครึ่ง
เออ ขัดก่อนขัดก่อน ขัด เอ้ย
คัด
สายป่าน สายป่านไม่รู้อีไหน เอาไอ้สัตว์มึงบอก เอามึงก็มาบอก เอา เอาดูว่าเอาไปเอาไป สายป่าน สายป่านไม่รู้ที่ไหน
ลองเรียกสายป่านดิ
สายป่าน พอ ไปตัด จักนาทีละ
10 นาที
เอาก็อย่าลืมกดไลค์กด
กดไลค์
แชร์กดติดตามกดที่กระดิ่งแล้วก็กดไปที่ทั้งหมดด้วยครับ วันนี้ก็บ่มีหยังมากก็ขอบคุณครับ